ความสุขไม่มีที่สิ้นสุดครับผม3 ทุ่มเกือบ3 ทุ่มนะครับผมยังอยู่นะครับก่อนอื่นนะครับต้องขออภัย ลูกค้าด้วยนะครับเนื่องจากวันนี้สไลด์นะครับวิ่ง2รอบแล้วรอบที่2เนี่ยนะครับเข้ามาช้าเพราะว่าฝนตกแล้วรถติด ก็เลยขออนุญาตว่ารถเที่ยวรอบ2เนี่ยนะครับ3คันหลังเนี่ยนะครับที่จะไปลพบุรีเพชรเกษมและบางคอแหลมเนี่ยนะครับอาจจะไปถึงพี่ช้านิดนึงดึกนิดนึงตี๋ต้องขอโทษด้วยนะครับแต่ว่าทุกคันนะครับผมดูแลนะครับแล้วก็นะครับส่งความสุขนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับได้สินค้าเกินความคาดหวังแน่นอนครับขอบคุณและยินดีกับลูกค้าลพบุรีนะครับผมเรียบร้อยนะครับผมขออนุญาตต้องขอโทษด้วยที่ไปถึงพี่อาจจะดึกหน่อยจริงๆนะครับเพราะว่าสไลด์เนี่ยตีกลับมาไม่ทันจริงๆนี่ตอนนี้เราต้องเอาสไลด์นอกมาช่วยทั้งหมด3คันเลยสไลด์เรา2คันเนี่ยตอนนี้ยังไม่กลับมานะครับเพราะว่าก็มีเดินทางไปส่งรถอยู่ส่วนคันนี้พี่เก้ครับในคลิปผมต้องขอโทษพี่เก้ด้วยคันนี้ที่ทำให้พี่เก้ล่าช้าเนื่องจากรถเนี่ยมีกำหนดส่งเช้าปรากฏว่าปั๊มติ๊กนะครับตัวปั๊มติ๊กเนี่ยนะครับรถเนี่ยสตาร์ทติดแล้ววิ่งมีสะดุดผมก็เลยให้เอารถกลับมาเสร็จเนี่ยนะครับสั่งอะไรเอาปั๊มติ๊กมาเปลี่ยนเพราะวันนี้ตอนแรกเซลล์จะเอารถไปส่งพี่เก้ก่อนแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวให้มาอีกทีผมบอกเฮ้ยอย่างนั้นไม่ได้คือเรารู้ปัญหาอยู่แล้วไม่ต้องส่งลูกค้าเลยตามคอนเซ็ปต์ผมให้โทรบอกพี่เก้ตรงๆว่าเอ้ยพี่รถเนี่ยมันมีปัญหาปัญหาคืออะไรก็พูดความจริงไปเลยเอากลับมาที่โรงงานโรงงานก็เช็คจับนะครับใช้คอมพิวเตอร์จับเป็นเกี่ยวกับระบบน้ำมันก็ไล่หรือมาก็เป็นปั๊มติ๊กนะครับมันจะมีปั๊มติ๊กที่มีท่ออยู่อะพี่เนื่องจากตัวเนี้ยมันเสียผมเปลี่ยนให้พี่ใหม่เรียบร้อยแล้วผมขอโทษพี่เก้ด้วยนะครับคันนี้ก็เลยส่งพี่ดึกขอบคุณพี่เก้ที่เข้าใจนะครับแล้วก็ยังบอกว่าผมเป็น FC แล้วก็มั่นใจผมก็เลยบอกว่าด้วยความที่เนี่ยพี่สิ่งเหล่านี้ทำให้เราปล่อยไม่ได้คือจะบอกว่าให้พี่ไปใช้ก่อนแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมันเกิดปัญหาหนักแล้วกลับมาเคลมผมจะพูดกับเซลล์ว่าวิธีนี้ใช้ไม่ได้กับพวกเราไม่ว่าใครทุกคนห้ามเอาวิธีนี้ไปใช้กับลูกค้ารู้ปัญหาต้องทำให้เสร็จส่งรถช้าแต่เขาประทับใจเกินความคาดหวังดีกว่าส่งของไปแล้วให้เขากลับมาเสียความรู้สึกสิ่งที่ประเมินค่าไม่ได้คือความรู้สึกลูกค้าและวันนี้ดีใจนะครับก็ได้ส่งให้พี่เก้แล้วพี่เก้ก็เข้าใจนะครับคันนี้นะครับกำลังจะไปเพชรเกษมนะครับพี่แม็กยางเรียบร้อยนะครับพี่เปลี่ยนให้เรียบร้อยตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็คันนี้สวยงามมากบางคอแหลม X Series นะครับแท้ๆเลยนะครับ X Series แท้ๆนะครับสเกิร์ตรอบคันนะครับไม่น้อยสภาพสวยเลยครับคันนี้บางคอแหลมต้องขอบคุณสไลด์มากตีกลับมาให้นี่กลิ่นคลัตช์เนี่ยพี่เตะจมูกมากเลยคือรีบกลับมามากผมบอกว่าพี่ขอเร่งให้หน่อยได้ไหมเพราะว่าเราตอนนี้เรา late ลูกค้าไปมืดแล้วเนี่ย3 ทุ่มเพิ่งออกไปจะถึงลูกค้าดึกหน่อยคลิปนี้ตี๋ขอโทษจริงๆครับ ขอโทษที่ส่งรถให้ดึกให้มืดแต่ผมขออนุญาตอย่างนี้ครับในยามค่ำคืนที่มืดค่ำนะครับและเย็น ร่มรื่นแบบนี้ ผมขอรถ 3 คันนี้นำความร่มเย็นไปสู่ชีวิตพี่ๆทุกคน และขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยนะครับ ไปดีมีโชคกลับดีมีชัยนะครับทำสิ่งใดก็ขอให้เฮงๆปังๆ ด้วยความเคารพจากตี๋นะครับ และขอส่งความปรารถนาดีนี้ให้กับพี่ๆนะครับผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับพี่ๆครับขออนุญาตส่งความสุขให้พี่ๆทั้ง 3 ท่านนะครับผมนะครับตี๋100เดียวครับผมแล้วก็ร้อยความสุขที่ไม่มีสิ้นสุดนะครับพี่ขอบคุณจริงๆครับขอบคุณจากใจผู้ชายคนนี้เหน็ดเหนื่อยไม่ลงเลยครับเพราะ FC ตอนนี้เชื่อมั่นผมพูดความจริงรับผิดชอบทุกคันแล้วก็ทุกความรู้สึกของลูกค้าครับเต็มที่ครับไม่มีคำว่าเหนื่อยครับรู้สึกว่ามีแต่ความสุขครับและยังตั้งใจที่จะทำต่อแล้วก็ขอพรทั้งหมดให้กับพี่3ท่านด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมเดี๋ยวผมให้เทรลเลอร์ออกเลยครับ ความสุขเริ่มออกไปแล้วนะครับ ครับ ขอส่งความสุขและความรุ่งเรืองความเฮงๆให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับผม